สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วช่องไม่รู้จะทำอะไรเมื่อวานก็ไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไร วันนี้นี่เว้ยรีวิวเว้ย รีวิวอะไรวะเหี้ยรถปีนี้แล้วรถตู้หัวจรวด นี่เลยสาย camper ตู้นอน camping ขี่ได้ทั่วนี่ได้ทั่วเว้ยปีเก้าสี่ อย่าตกใจนะทำไมมารีวิวรถปีเก้าป่าละขายเว้ยเดี๋ยวขายเว้ย นี่เดี๋ยวมาดูภายนอก body เดิมบางนะเว้ยคันนี้ เดิมบางเลยได้เดิมบางเลยเว้ย ภายในโล่งๆจะทำอะไรก็ได้ นี่วิ่งเล่นได้เลยนี่ข้างบนเนี่ยมีลูกมีหลานวิ่งเล่นได้เลยเนี่ย เออใครหาอยู่นะใครหาอยู่ไอ้นี่เลย ช่วงล่างดีเบรกดีอันนี้ อ่ะเป็นไงโล่งๆจะไปทำอะไรก็ได้อันนี้ แจ๋วเลยมีเปลี่ยนยางอย่างเดียวเอาไปเปลี่ยนยางเดียวใช้งานยาวๆเติมน้ำมันขี่ได้แอร์เย็นนะคันนี้แอร์เย็นท่อนหน้าแอร์ท่อนหน้าเย็นเลยนี่เย็นเลยเนี่ย นะ ตาติดง่ายเว้ย โอ้โหแม่ง ยังรถป้ายแดงอ่ะบอกเลยคันเนี้ย อืม แอร์เออมีคันเร่งนะเว้ยคันเนี้ยมีคันเร่งนี่เร่งนี่เบรกนี่คลัตช์นะเว้ยมีคันเร่งเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย อ่ะมีเบรกด้วยมีคลัตช์ด้วยมีเกียร์ด้วยอ๋อ เอ้าแต่ดังด้วยเป็นไงอ่ะแจ๋วว่ะ อ่าเหมือนรถป้ายแดงเลยเนี่ยรถป้ายแดงก็มีคันเร่งมีเบรกเงี้ยเหมือนกันเลย ไง เออ บางคนบางคนงงไอ้เฮียมึงจะรีวิวเฮียอะไรมีเบรกมี มีป้ายแดงมีอะไร เอ้ยมีมีคันเร่งมีเบรกมันก็มีเหมือนกันทุกคันแหละนี่ เออนี่ ตามมาดิตากล้องตามมาดิเออเนี่ยดูรอบๆเนี่ย เออตามมาดินี่ตากล้องเดินตามมาดูดิ โหตากล้องแม่ง มีใครเป็นตากล้องไหมรับสมัครเปล่าวะ มึงถ่ายเห็นกูไหมเนี่ย เออ เออนี่เราถ่ายนี่เราต้องมาดูนี่นี่ตามเข้ามานี่ นี่เดินได้เลยนี่ เออนี่เห็นป่ะ ปึ๊บ เราลงก่อนเอา เลขค้ำปึ๊บ เบาะพับได้เนี่ย เออนี่นี่ตามเข้ามาดูนี่เป็นไง อ่ะ เออ นี่โชคเชิกฝาท้ายไม่เสียอะไรไม่เสียเนี่ยที่ปัดน้ำฝนใช้ได้หมดอะไรได้หมดเนี่ย นี่เบาะเบอร์พับได้ปกติ นอนได้นี่ตามมานี่ เอาไฟลงไฟเลี้ยวติดด้วยนี่ว่ามาตามมาเร็ว เออนี่มาดู รถนี่ ตามสภาพเลยเนี่ยแบบ รถอายุปีเก้าสี่ก็น่าจะประมาณยี่สิบแปดปีอะ สภาพ body แบบ ปิ๊งปิ๊งเลย body ยังปิ๊งปิ๊งยังสวยๆอยู่เลยอะ นี่โอ้โหเป็นไงถ้ามาดูภายในนี่เป็นไง นี่เดินข้างหลังทะลุข้างหน้านี่ได้เลยนี่ เออ กูว่าพอละ เหนื่อยว่ะตาลายด้วย โอ้โหเหนื่อยกว่าไปทำงานดีกว่า พอสนใจ ทักมาเลยรถตู้หัวจะรถปีเก้าสี่ วันนี้พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตาลายพอพอพอฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า